ตอนที่เรายังเป็นเด็กใครเคยโกหกบ้างหรือไม่ เราคิดว่าพวกเขาจะรู้หรือไม่ว่าเราโกหกอยู่ ผู้ใหญ่หลายคนคงคิดว่าหากเด็กโกหก มันคงไม่ใช่เรื่องยากที่จะรู้ แต่จริงๆแล้วพวกเขาอาจแทบไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเด็กคนนั้นโกหกหรือไม่โกหก เนื่องจากมีการทดลองหนึ่งของคุณคังลี นักวิจัยด้านพัฒนาการมหาวิทยาลัยโตรอนโต ที่เขานั้นได้ขึ้นไปพูดบนเวที TED Talk เกี่ยวกับการทดลองจับโกหกของเด็กในแต่ละช่วงอายุ โดยการนำเด็กๆมาเล่นเกมทายไพ่ว่าไพ่ที่คว่ำอยู่นั้นคือเลขอะไร หากใครทายถูกก็จะได้รางวัลใหญ่ไปเลย ระหว่างที่เล่นกันอยู่ ผู้ที่เป็นทีมวิจัยได้ขอตัวออกไปข้างนอก โดยการอ้างว่าจะไปเข้าห้องน้ำพร้อมกับทิ้งท้ายว่าห้ามแอบเปิดดูไพ่ แน่นอนว่าในห้องนั้นมีกล้องคอยจับพฤติกรรมของเด็กพวกนั้นอยู่ตลอดเวลา ผลลัพธ์ของการทดลองนี้กลายเป็นว่าเด็กกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่างแอบเปิดดูไพ่ โดยคุณคังลีได้แสดงกราฟให้ดูว่าการทดลองนี้ไม่ว่าเด็กจะมาจากประเทศไหน ศาสนาใดหรือเพศอะไรก็ตาม ก็จะโกหกโดยมีสถิติเริ่มตั้งแต่ สอง ขวบ มีร้อยละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลือกที่จะโกหก ส่วนอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเลือกที่จะบอกว่าตัวเองนั้นแอบเปิดดูไพ่ ส่วนเด็ก สาม ขวบโกหกร้อยละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และที่น่าตกใจก็คือส่วนของเด็กที่มีอายุมากกว่า สี่ ปีขึ้นไป เด็กเหล่านั้นโกหกร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และคุณคังลีได้สรุปถึงการที่เด็กนั้นโกหกและไม่โกหก โดยกล่าวว่าการโกหกนั้นจะต้องมีหลักสำคัญอยู่ สอง ประการคือ หนึ่ง คือเรื่องของการอ่านจิตใจ แน่นอนว่าทุกคนมีความรู้ แต่ความรู้ของแต่ละคนนั้นไม่เท่ากัน พื้นฐานสำคัญในการโกหกจึงขึ้นอยู่กับว่าหากเรารู้แต่เขาไม่รู้ เราก็จะสามารถโกหกเขาได้ สอง คือการควบคุมร่างกาย การควบคุมร่างกายตัวเอง เช่น สีหน้า ท่าทาง น้ำเสียง แม้กระทั่งการพูด เพื่อส่งเสริมให้การโกหกนั้นเนียนมากขึ้น ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้สำคัญต่อการใช้ชีวิตและอยู่ในสังคมของคนทั่วไปอยู่แล้ว คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็ไม่ต้องเสียใจแต่อย่างใด เพราะการโกหกของเด็กเช่นสองขวบนั้น เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาการตามปกติของเด็กเพราะหากขาดสองอย่างนี้ไป ก็คงบอกได้ว่าการพัฒนาการด้านสติปัญญาของเด็กคนนั้นอาจเกิดความบกพร่อง เช่น โรคสมาธิสั้นหรือออทิซึม หลังจากนั้นคุณคังลีได้พูดถึงอีกการทดลองหนึ่งต่อจากการทดลองของเด็กๆ นั่นคือการทดลองของผู้ใหญ่ว่าจะสามารถจับโกหกเด็กเหล่านี้ได้หรือไม่ โดยนำวิดีโอที่อัดไว้จากการเล่นเกม โดยจะตัดในช่วงที่ตอนเด็กตอบว่าไม่ได้เปิดดูไพ่ แต่แน่นอนว่าในคลิปจะมีทั้งเด็กโกหกและไม่โกหกมาอย่างละครึ่ง โอกาสนั่นคือ ห้าสิบ ห้าสิบ เพื่อพิสูจน์ความเชื่อที่ว่าผู้ใหญ่นั้นสามารถจับโกหกเด็กได้ การทดลองแบ่งออกไปในหลายสายอาชีพหลายช่วงอายุ เช่น นักศึกษาปริญญาตรีที่ไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกับเด็กมากนัก และกลุ่มที่ใกล้ชิดกับเด็ก เช่น นักสังคมสงเคราะห์ ทนายความของศูนย์คุ้มครองเด็ก ตำรวจ หรือแม้กระทั่งพ่อแม่ของเด็กคนนั้นเอง ซึ่งผลการทดลองเป็นที่น่าประหลาดใจมาก เพราะพวกเขาตอบถูกพอๆกับการเดาสุ่ม ซึ่งนั่นก็ทำให้เห็นว่าแท้ที่จริงแล้ว การที่เราจะรู้ได้ว่าใครโกหกหรือไม่โกหก มันต้องพึ่งปัจจัยหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่เคยผ่านมา หรือการจับโกหกใครได้ก่อนหน้านี้ เพราะถ้าหากคนที่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับการถูกโกหก หรือเป็นคนที่ชอบโกหก ก็อาจจะสามารถจับความผิดปกติของคนคนนั้นได้บ้าง แต่หากไม่ค่อยมีประสบการณ์ ก็อาจจะจับแพทเทิร์นของการโกหก และข้ออ้างสุดคลาสสิกของคนโกหกเหล่านั้นไม่ได้